สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว โซลาร์เซลล์ครับชุดนอนนา แบตเตอรี่ สาม เค ครับ สิบสอง โวลต์ สิบเอ็ด แอมป์ครับ อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ครับ รองรับกับทีวี ดี วี ดี อ่า อ่า พัดลมครับ ได้หมดครับพวกนี้มัน สามพัน วัตต์ครับ มันใหญ่ตัวใหญ่ charger แผง แผงโซลาร์เซลล์ก็ ห้าสิบ วัตต์แผงใหญ่ครับ เปิดพัดลมครับ เปิดพัดลม เปิดได้ครับพัดลม เปิด เปิดทีวีครับ เปิดทีวี เปิดทีวี เปิดดีวีดีครับ เปิดทีวี เปิดดีวีดี มาแล้วครับ ดีวีดีก็ขึ้นแล้ว เปิดทีวีมาแล้วครับนั่น แผ่นมันยังไม่อ่าน เปิดทีวีครับ ชาร์จโทรศัพท์ครับ ชาร์จโทรศัพท์ โทรศัพท์รุ่นเก่า ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จโทรศัพท์ได้สามเครื่องครับ มาแล้ว ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จไฟคาดหัวครับ ชาร์จไฟคาดหัว ตัวนี้ไฟเข้า สิบสอง โวลต์ออก สองร้อยยี่สิบ ครับ สามพัน วัตต์ครับ สามพัน วัตต์ อ่า ใหญ่ครับ สามพัน วัตต์ แผงก็ ห้าสิบ วัตต์ครับ อ่า สนใจก็ทักมาครับ ขายแค่ สี่พันเก้าร้อย ปกติ หกพัน ครับ ลดพิเศษครับ ช่วงนี้ ขอบคุณมากครับ